คนวันนี้ผมจะมา cast เกม Roblox นะผม เกม Roblox ที่วันนี้ผมจะมาเล่นนะคือ map Evade นะก็คือ map หลบหนีนั่นเองนะผมถ้าทุกคนอยากจะมาเล่นก็ มาเล่นได้นะทุกคน โอเค ตอนนี้กำลัง เลือกด่านนะทุกคน ว่าจะเอาด่านอะไรนะ เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนผมตัดมาตรงนี้ทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้ต้องใช้เวลา รอให้มันโหลดเข้าแมปนะ ผมตัดต่อมาตรงนี้นะ ตอนนี้ เราต้องรอเวลาก่อน ไปฝั่งนู้น หนีไปฝั่งนู้นก่อน ไปซื้อรอบ3 นาที เฮ้ยมีคนติดตามผมมาด้วย มาดิ สู้เหรอมาดิวิ่ง วิ่งหนี มาแล้ว ดีนะผมมีเนี่ยครับ ผมมีโคมไฟนะทุกคนสามารถซื้อได้ สามารถซื้อแล้วลองมาใช้ดูได้นะมันสว่างมากนะทุกคน เฮ้ยเหมือนมี โอ้โหจอห์นซีน่า จอห์นซีน่ามา หนีก่อน ไปแล้ว โอ้โน ผมโดน โน ผมโดน แล้วเพื่อนอยู่ไหนเนี่ยเราต้องให้เพื่อนมาช่วยทุกคน ถ้านั้นเราเนี่ยแล้วขีดแถบด้านล่างสีขาวเนี่ยถ้าหายหมด เราก็ตายนะทุกคน เพื่อนหายไปหมดไม่รู้อะ ทำยังไงเนี่ย อุ้ย อ้าวเสียชีวิต อ้าว แต่ไม่รู้นะว่ารอดหรือเปล่าแต่เวลาหมดพอดีแต่คิดว่า น่าจะไม่รอดนะ เพราะพอมันขึ้นผมก็เสียชีวิตอะ มีภูเขาไฟนะทุกคน มีภูเขาไฟ มีรถ เราต้องเช็ครายละเอียดของแมปก่อนนะทุกคน เอาชีวิตรอดแล้วทุกคน เราต้องดูสภาพก่อนว่า เฮ้ย ศัตรูอยู่ตรงนั้นผมเห็นแบบ เงาศัตรูโดดดึงๆอยู่ เฮ้ยเอ้ยร่วง
The Undertaker told John Cena. The Undertaker
วิ มาแล้ว
That's exactly what the Undertaker told John Cena.
เฮ้ยมาแล้ว
That's exactly what the Undertaker told
โดดลงแล้วไปแล้วโอ้ยเพื่อน
What the Undertaker told John.
แล้วตอนนี้เราช่วยเพื่อนนะทุกคน แต่ว่าผมต้องหนีก่อน โอ้โน โอ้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 เวรกรรมแล้ว
Gay Ben, take control and press the Gay Ben.
เวรละเวรละ เวรละ โอ้ไกลมากไกลมากไกล
Gay Ben, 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 stop.
โอ้ไกลมากทุกคน
Take control and press the Gay Ben.
ไกลมาก
In addition,
ยักษ์ ตาย โอ้ย มันลุมผมสองตัว ผมไม่ทัน เพื่อนช่วยหน่อย เฮ้ยขึ้น ขึ้นได้อยู่ โอ้โอ้จะรอดไหมนะ อารมณ์กัน เพื่อนรอดไหมนะ ไม่น่ารอดนะ
Gay Ben,
โอ้โอ้เพื่อนรอดไหมนะ เพื่อนรอดไหมนะโอ้ my god เพื่อนเฮ้ยเพื่อนรอดเหรอวะ โอ้ยจะตายแล้วมัน เนี่ยข้างล่างตรงนี้นะทุกคน ไปหมดแล้ว ไม่จะตายแล้ว ไม่ เสียชีวิต เรียบร้อย ไหนๆเราอยู่ตรงนี้เราสามารถซื้ออะไรได้ไหม อุปกรณ์มีให้ซื้อหรือเปล่า อ้าว มา ผมมีเรดาร์นะทุกคน คนลืมบอกไปผมมีเรดาร์นะผมซื้อมา อันนี้เราพิเศษ ช้า อันนี้ก็แบบช้า ตรงนี้น่าจะไม่ตรงนะ ตรง ตรง
Gay ban, gay ban, gay ban, gay ban, stop gay ban, take control. Gay ban. In addition, stop gay ban, take control. Gay ban, hopefully, stop gay ban, take gay ban, gay ban. In addition,
ตายแล้ว
stop
my god ทุบครับทุบ ได้ทุบก่อน นะเพราะผมรู้สึกว่าแบบนี้มันค่อนข้างจะเล่นยาก เดี๋ยวตัดไปตอนนี้ผมตายแล้วกัน โอเคไม่ตายแล้วโดนไม่ตายแล้วไม่ตายแล้ว รอดแล้ว มีเพื่อนมาช่วยแล้วโดน ขอใช้ไฟฉายเอ้ยขอใช้ ตะเกียงก่อน โอ้โอโอ้โอโอ้โอ เฮ้ยชุบ หลบได้อยู่หลบได้ คุณหลบได้แล้วโดน มา จุ๊จุ๊
เอารอบเอวตั้งหารด้วยรอบสะโพก
อู้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอู้ยเกือบโดน เกือบโดน โดดขึ้นโดดขึ้นหนี โดดขึ้นโดดขึ้น โดดขึ้น โดดขึ้นโอ้ยเกือบตาย มันตามมา มันตาม โอ้ my god เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนไหนวะ เฮ้ยเพื่อนหายไปแล้ว เฮ้ย หัวก็โรยทางฝั่งนี้ โอ้ยเพื่อนตายแล้วไม่เป็นไร ไม่ต้องช่วยแล้ว มันมาโอ้โห รอดทุกคน yes รอดชีวิตไว้ทุกคนรอดผมรอดทุกคนรอด ครับทุกคน รอดเฉยตอนแรกนึกว่าจะตายนะเพราะตอนแรกมันไม่รู้ว่าผมเหลือกี่คนเหลือผมคนเดียวไม่รู้นะแต่ผมแบบรอดเฉย ตอนแรกว่าจะตายนะตอนแรก ไม่รู้นะว่ากีจะรอดหรือเปล่า นึกว่ากีจะตายไปแล้วนะ รอดเฉยครับ รอดเฉยเลย โอเคเดี๋ยว ข้ามตัดไปตอนที่เข้าด่านแล้วกันโอเคมาทุกคน ตอนนี้เปลี่ยนด่านแล้วทุกคนไม่ใช่ด่านเดิมนะ ผมค่าจะชอบแบบนี้มากเลยแบบนี้มัน แบบโล่งๆมากอุ้ย โคตรเท่โคตรเท่ นี่ เราจะลองเล่นเองว่าอุ้ยล่วงเลยเฮ้ยหนีก่อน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  อย่าพึ่งอย่าพึ่ง หนีก่อน ขบวนนั้นมีอะไรแล้วนะ
เอารอบเอวตั้งหารด้วยรอบสะโพก
ใช้ลิฟต์แป๊บ <laughs> เนี่ยเราสามารถขึ้นลิฟต์ได้นะ โอ้โอ้โอ้ไม่น่ามาเลยหุ้ยเอารอดเฉย รอดเฉย หนีก่อน ไปละ ขอเลิกใช้โคมไฟก่อน โอ้สามารถแอบอย่างนี้ได้นะทุกคน แต่ผมไม่น่าแอบ
เอารอบเอวตั้งหารด้วยรอบสะโพก เราจะไปหาหมอเราทานเท่าไหร่เลยทำให้คน ขึ้นหน้าขาตลอดเลยเราลองมาทำเป็นแบบนี้ดูเราจะได้
นี่ตอนนี้เราเห็นทุกตัวเลย
เนื่องจาก20 นาที
มีศัตรูนะตัวหนึ่ง
จะใส่นะคะแล้วเราก็จะกดให้ หลังจากนั้นเราก็เริ่มทอดหมู
ถ้าตัว
ที่
อย่าเพิ่ง
หมู
ถ้ามีตัวมาผมก็จะหลบ
ตั้งคนที่เป็น
ต้องค่อยหลบนะทุกคนตอนนี้ ต้องค่อยหลบก่อน
กดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ
อยากลองของว่ะ มา
เมื่อเราตีกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
มาก็มา
ก็มาฝรั่งที่เราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันจากนั้นเราก็
เนี่ย
Hey, Michael here.
โอ้
Where are your fingers?
ย ไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะ
Hey, Michael here.
เอ้ย
แล้วก็เพื่อนจะตีใส่น้ำมันเมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ลงไปใช้ไฟอ่อนในการทอดค่อยๆทอด
เพื่อนจับเราไม่โดนว่ะ
แบบนี้ค่ะหากเพื่อนชอบการ
ช่วยหน่อย ช่วยด้วย โอเคสวยเดี๋ยวมัน โอ้โหอะไรข้างหลังวะ
Where are your fingers?
อุ้ย หลบก่อน เก็บตัวแล้วเมื่อกี้
Michael here. Hey, Vsauce, Michael here. Where are your fingers?
พุ่งไป โอ๊ยไม่ถึง
Where are your fingers?
เฮ้ย ไม่ถึงว่ะ โอ้ รอด ลอยเลยทุกคน รอดอีกแล้วนะทุกคน โอ้ผมรอดอีกแล้ว ว่าดีทุกคนอันเนี้ยของจริงของจริง เริ่มชำนาญเริ่มชำนาญแล้ว ต้อง ค่อยๆเล่นไปเรื่อยมันจะชำนาญนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเอาตานี้เป็นตาสุดท้ายแล้วกันหมายถึงว่ารอบนี้ผมจะ รอดไหม ผมเอาว่ารอบนี้เป็นตาสุดท้ายนะ หมายถึงว่ารอบนี้ผมจะรอดไหมทุกคนตาสุดท้าย ลืมเพื่อนตัวนี้เยอะจัง อุ้ยอ๋อลืมไปเลยมันสามารถใช้เป็น first person ได้ครับ อุ้ยแต่อันนี้อะไร มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว แบบนี้มันกว่าแบบ first person อู้มาแล้ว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  วิ่งก่อนชึบ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้โอ้โหย ผมวิ่งตัดมาแล้วไอ้แมวตอนนั้นไม่งชนหน้าผมเต็มๆเลย โอ้ตายเลย โอ้ตายเลย
Louder though, never back down, never what? Never back down, never what? Yeah, I want
โอ้ no เพื่อน มาแล้วมาแล้ว
Yeah, I want it louder though, never back.
มาตาสุดท้ายน้องผมต้องรอให้ได้ ตาสุดท้ายน้องผมไม่อยากตาย ต้องรอให้ได้ สวยเครื่องหมดแล้วล่ะ สวยมาก มา ต้องดูก่อนว่า มีเพื่อนที่ล่วงไหม เอ่อ อู้หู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  เรียบร้อย หนีก่อน เดินวนเดินวน กด ไม่ทัน สวย ไป โอ้เกือบ โอ้โอ้ โอเคตาสุดท้ายรอดครับทุกคน อู้ อู้ โอเค ตาสุดท้ายผมรอดครับนน อู้ สุดจัดครับนน ตาสุดท้ายรอด สุดจัดครับผมนนสุดจัดรัส สุดจัดรัสเซียสุดจัดรัสเซีย <laughs> สุดจัดรัสเซียทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนอยากให้ผมรีวิว map Blox Fruits ก็ได้นะเพราะว่าผมช่วงนี้ผมก็เล่น Blox Fruits นะแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เพราะว่า Blox Fruits มันค่อนข้างต้องใช้เวลานานนะ ถ้าอยากให้ผมเล่น Blox Fruits ก็ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้นะทุกคนว่า Blox Fruits ผมจะเล่น Blox Fruits ให้ดูนะแต่ว่าต้องเป็นคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีอยากให้อะไรก็พิมพ์เข้ามาในช่องความคิดเห็นได้ทุกคน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะทุกคน บ๊ายบายครับ